คนลาวเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนะพี่น้อง เพิ่นก็ไปกินเฝอนะกินก๋วยเตี๋ยวแหล้วพี่น้อง ไปแล้วไปสามคนหมู่เพิ่นพากันไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ไปกินเฝอแล้วก็เพิ่งไปร้านก๋วยเตี๋ยวอันครั้งแรกเนาะรู้จักอันเขาเจ้าละถามเขาเจ้าก็มาถามมารับออเดอร์ ถามว่า เอาอะไรอืมอาจจะคนหนึ่งก็ว่า เอาเอาเส้นอืมเอาเส้นใหญ่ คนหนึ่งแล้วว่าเอา เอาเส้นเล็ก บัดคนสุดท้ายแหละเอาอะไรถามเอาเส้นกลางมาจันมีอยู่ว่าพี่น้องเส้นกลาง เพิ่นจักสิสั่งจังไดเพราะว่าเห็นกับเจ้าสั่งเส้นเล็กเส้นใหญ่ไปแล้ว อันนี้ก็เอาเส้นกลาง อันพ่อค้าก็ไม่มีนะเส้นกลางสบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวสบายดียามมื้อแลงเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮากะแนวกินง่ายตายยากเฮาอีแล้วมีหยังล่ะคิดหยังบ่ออกก็จับไข่มาทอด นี่แหละพี่น้องสิทอดไข่ใส่ผักขะหรือว่าชะอมเฮานี่ยามนี้เพิ่นก็จะหายากแหน่ผักขะเพราะว่ามันเป็นยามแล้งเนาะพี่น้องก็บ่ยากปานใดก็พอหาได้อยู่แต่ว่าราคาเพิ่นก็จะแพงกว่ายามฝนหั้นล่ะอ่าเฮาก็สิมาทอดไข่ใส่ผักขะแล้วก็ตำมักแตงพี่น้องอ่าของคู่กันอยู่แล้วกินง่ายๆก็สิใส่หมูสับนำเด้อพี่น้องหน่อยหนึ่งอันดับแรกก็เอาผักกับมักแตงไปล้างก่อนพี่น้องแล้วเราค่อยมาลงมือจัดการกันเลยไปพี่น้องเอาผักไปล้างก่อนพี่น้องเบิ่งพร้อมเพรียงเฮียงหน้าพร้อมด้วยครอบครัว <laughs> บ่ค่อยได้เห็นเพิ่นอยู่นำกันเท่าใดเนาะพี่น้องก็จะเห็นแต่เพิ่นนี่บ่แม่นหยังท่ากินข้าวเอาพี่น้องเฮามาอั่นทำการทอดไข่เลย เตาะไข่เลยบัดนี้ สามหน่วยพอ กินหลายหลาย มันเปลือง บางคนว่าสาวเพียวข้อยย้านเจ้าบ่อิ่ม อิ่มอยู่แล้วล่ะ ยอมกินเอา พี่น้องเราก็เด็ดผักคะใส่เลยเด้อ ไผสิซอยก็ได้ไผแบบใดก็ได้เนาะ สาวเพียวก็จะเด็ดใส่เลย เลือกเอาตัวอ่อนเพิ่นใส่แบบนี้ บางคนก็ว่า ถ้าทอดไข่ใส่ผักคะเนี่ยต้องทอดปลาทูน้ำพริกกะปิแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าอันนั้นมันเป็นอาหารแต่เพียวบ่ค่อยบ่ค่อยกินเนาะ เราก็แต่ว่ากินได้แต่ก็เฮ็ดเฮ็ดได้อยู่ แบบว่าถ้าไผอยากเห็นก็ขอมาก็ได้เมนูนี้ สาวเพียวเฮ็ดให้เบิ่งก็ได้ แต่ว่าเราบ่ค่อยถนัดกินปานใดเนาะพี่น้อง บ่คือทางฝั่งไทยเพิ่น แต่ก็กินได้อยู่ โดนๆเทื่อหนึ่ง เมนูเราบ่ได้กินดุพี่น้องเราเด็ดผักคะแล้วล่ะเนาะ เราก็สิมาใส่หมูสับเราลงไปนำ บ่ต้องใส่หลายดอก เพิ่นสิแย่งซีนอันผักคะ แย่งซีนกัน เอาพอ มันสิบ่แซ่บใส่หมูหลาย น้องสิมีเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังนี่คือเรื่องจริงเนาะ อยู่อั่นบ้านสาวเพียวล่ะ สาวเพียวเพิ่งคิดออก มันก็เป็นเรื่องบ่ยากดอกพี่น้อง เรื่องสั้นๆ ตอนสาวเพียวยังน้อย และอันสมัยตอนยังน้อยเนาะพี่น้อง อ่า อันมีอันเอื้อยผู้หนึ่งเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทย แล้วก็เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็เออมีโทรศัพท์ซื้อโทรศัพท์มาให้พ่อกับแม่ แต่สมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าแม่นไผแม่นไผมีโทรมีโทรศัพท์บ่ได้ธรรมดาเดะ ก็คือว่ามีเงินน่ะนะ แล้วก็อันโทรศัพท์ก็เลือกเรือน เลือกเรือนอันมี ถ้าเรือนใดมีนี่โอ้ ไปอันหยังเกาะ ไปขอโทรเพิ่นแล้วก็เสียค่าโทรนะ แต่ก่อนตอนยังน้อยนะ ก็คือมันลูกผู้ใดไปไทย เราก็ไปไทยนั่น ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็อันถูกเพิ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะอันฆ่าเราแล้วก็โยนลงน้ำ เอื้อยอันนั้นน่ะ เราก็ อันเราตายแล้วได้พี่น้อง อันเราตายแล้วโทรมาหาพ่อกับแม่เรา เราตายแล้วโทรมาหาพ่อกับแม่เรา พ่อพ่อกับแม่ก็บ่ฮู้ว่าเราตายแม่นบ่ถ้าอยู่ใดอยู่หยังก็ก็บ่จักเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเราตายก็ โทรมาก็มาถามว่า อันเราก็เฮ็ดงานแล้วก็ส่งเงินมาให้พ่อแม่นั่นเฮ็ดเรือน เฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังส่งมาเรื่อยๆก็ทยอยเฮ็ดเรื่อยๆนะพี่น้องมีเท่าใดก็เฮ็ดเท่านั้นน่ะนะ เฮ็ดเรือนแล้วก็โทรถามพ่อกับแม่เป็นจั่งใดพ่อกับแม่โทรมาเนี่ยเว้าเสียงสั่นๆคือคนหนาวหยังนี่ล่ะ พ่อกับแม่เว้าให้ฟังเลย อันถามว่า เจ้าอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่อีพ่อเป็นจั่งใดโทรมาถามแบบเว้าอัน แปลกกว่าคุเทื่อนะ แต่ว่าคุเทื่อที่โทรมากับเราเราบ่ได้เว้าแบบนั้นพ่อแม่ก็เป็นแปลกๆว่าเราเป็นหยังแล้วถามว่าเรือนซานน่ะแม่เรือนน่ะฮอดไสแล้ว ยังอีกหลายบ่จั่งสิแล้วถามแบบประมาณนี้นะ พ่อแม่ก็ว่าเออก็ยังอีกหลายหั้นแหละก็ค่อยเฮ็ดไปแหล้วเรามีกำลังเท่าใดก็เฮ็ดเท่านั้นแหละลูกว่า บ่ต้องไปคิดหยังหลาย เมื่อยก็เซาอัน ถ้าบ่ซั้นก็มาเยี่ยมพ่อกับแม่ก็ได้มาพักผ่อนแล้วก็จั่งไปเฮ็ดใหม่แม่ก็เลยบอกหั้นนะ ว่าบ่ต้องไปคิดหยังหลายค่อยเฮ็ดไปหั้นล่ะอยู่เรือนหลังเก่าเรานี่ก่อนก็ได้ พ่อแม่แม่ก็เลยเว้านำนะ เป็นหยังล่ะเมื่อยบ่แม่ก็เลยถามเป็นเสียงสั่นๆแนวนั้นคือถามแนวนี้ แม่ก็เลยถามนะเราก็เลยว่าหนาวล่ะว่าจั่งซี้แล้วเว้าแบบคือคนหนาวนะพี่น้องสั่นกึกๆๆหั้นนะเสียงสั่นๆเครือๆอยู่ หนาวล่ะว่าเอ้าหนาวอยู่ไสเดี๋ยวนี้คือมีแต่เสียงลม อยู่ข้างนอกว่าซั่นหนาวอยู่แคมป์น้ำว่าซั่น เอ้าหนาวคือบ่ไปอัน เข้าไปอยู่ห้องอยู่อัน ห่มผ้าอยู่หนาวบ่สบายบ่คือว่าหนาวแม่ก็เลยถามเนาะความเป็นห่วงของพ่อแม่แหละลูกโทรมาก็เฮ็ดงานอยู่ไกลเนาะเพิ่นก็มาถามแม่ก็เลยเป็นห่วงลูกว่าเป็นหยังคือมาถามจั่งซี้ปกติโทรมาบ่ได้เว้าจั่งซี้แล้วก็เราเสียงเสียงเราว่าเป็นเสียงสั่นๆแล้วก็เศร้าๆเดะแม่เราว่านะ เป็นหยังถ้าเมื่อยก็ไปพักผ่อนอย่าฟ้าวเฮ็ดเวียกไปกินยานอนเป็นไข้เป็นหนาวบ่ ไปพักผ่อนซะเด้อแม่ก็เลยบอกหั้นนะ แล้วก็เออลมกันแล้วแล้วก็วางหูไป วางหูไปแล้วก็ บัดอัน โอ้โดนสองสามมื้อมาแล้วก็มีอัน อันหมู่ของเอื้อยอันนั้นแหละที่เราโทรมานะโทรโทรมาหาแม่เราอีกพูโทรโทรมาบอกว่าอ่าลูกเจ้าท่านนี้ตายเลยเด้อจังซี้ ตายตอนใดนี่ว่าซั่น อันมื้อก่อนหั้นคือยังโทรมาอยู่ว่าซั่น อันแต่ว่าตายน่ะเขาเขาว่าอัน อ่าเขาไปเห็นอันไปเห็นศพแล้วนะพี่น้องฟูขึ้นมาจากน้ำเขาว่า ประมาณห้วยหลายมื้อเกือบเป็นอาทิตย์พู้นแหล้วเนาะพี่น้องศพมันจั่งฟูขึ้นมาแม่นบ่จมน้ำน่ะ ก็จะว่าประมาณนั้นแหละเกือบอันเอ่อเป็นอาทิตย์แล้วว่าเราตายหั่นบ่นะสองสามมื้อยังเห็นโทรมาอยู่พ่อแม่เราว่าเถียงกันกับอันหมู่เรามันตายจั่งใดนี่บ่เชื่อแม่แม่ว่ามื้อสองสามมื้อยังโทรมาอยู่เขาว่าตายเป็นอาทิตย์น่ะบ่แม่นพ่อแม่เราว่าเถียงเลย อ่ามันก็ยากเนาะก็สิ หาเรื่องหาทางไปเอาศพมานะพี่น้องแต่ก่อนมันก็โอ้ความสะดวกก็มันก็บ่ค่อยมีนะมันก็ประสานไปทางไทยก็สิเสียเงินหยังไปเอาก็พ่อแม่ก็ได้ยอมบ่มีเงินก็ไปหาหยิบยืมมาไปเอาศพเราก็ก็แบบว่า อันพี่น้องคิดเห็นจังใดกับเรื่องนี้ที่แบบว่าเราเราตายแล้วเราเลยโทรมาหาพ่อกับแม่เราหรือหรือว่าเราบ่ฮู้ตัวว่าเราตายหรือว่าจังใดหรือหรือว่าความเป็นห่วงเราเป็นห่วงพ่อกับแม่ว่าเราเสียไปแล้วแหละเราเป็นห่วงว่าบ่มีไผหาเงินส่งคำให้พ่อให้แม่นะบ่มีไผหาเงินไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้พ่อให้แม่หรือว่าเราเราจังใดเนาะพี่น้องก็คือแบบว่าความฮักของลูกมีต่อพ่อแม่แบบว่าเราตายไปเรายังโทรมาหาแม่เราเป็นห่วงนะแม่แม่ก็เลยว่าแปลกใจแม่แม่ก็เลยมาคิดที่ว่าหนาวหนาวบ่แม่นแม่มันตายเป็นผีแล้วโทรมาหาบ่มันว่าหนาวหนาวตอนนั้นเขาฆ่ามันแล้วโยนลงน้ำเลยมันเลยเป็นผีมามันเลยมาเว้าจังซั่นแม่ก็เลยมาเว้าให้ฟังเขาเจ้าเลยสันนิษฐานไปว่าเออเราตายไปแล้วเราก็เป็นห่วงเจ้าจังซั่นจังซี่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องแบบก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอีหลีพี่น้องก็อันเนาะแต่ว่าสาวสาวเพียวเชื่อว่าบางคนเพิ่นก็อาจจะเคยได้ยินแบบนี้ว่าคนอันคนตายไปแล้วก็มาหาลูกหาเมียหรือว่ามาหาพ่อหาแม่เนาะเพราะความฮักและความห่วงใยและเป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะถึงเขาที่ตายไปเป็นผีไปแล้วก็ก็คือเรื่องอันนั้นพี่น้องเรื่องเรื่องเรื่องที่ผัวเพิ่นตายแล้วเพิ่นมาเอ็ดอันสิ้นแห้งมาให้เมียเพิ่นแหละคือกันแหละกับเรื่องนั้นเพราะว่าความฮักความเป็นห่วงพี่น้องอันนั้นแล้วก็เว้ามากะตนซาดเพิ่นอยู่เรื่องนี้ก็ได้เว้าเว้าให้พี่น้องฟังเนาะหั่นแหละพี่น้องมามาทอดไข่กันเลยพี่น้องมาทอดไข่เลยค่ะบัดนี้ทอดไข่ค่อยไปตำมักแตงเนาะลงไปเลย เด้อพี่น้องกินง่ายๆแต่แซ่บ ง่ายสุดเลยทอดไข่นี่คืออย่างบ่ออกก็ทอดไข่ แต่ว่าแซ่บได้ล่ะเมนูนี้ เมนูสิ้นคิดบ่ <laughs> กับคือกะเพราเนี่ยล่ะ คิดอย่างบ่ออกโอ้ ที่กินเนี่ย ผัดกะเพราอะนะเมนูสิ้นคิดเขาเอิ้น แบบว่า แบบว่า เป็นจุดจบของการแบบคิด คิดแนวกินบ่ออกเอ้ากินนี่ก็ได้ <laughs> จุดจบ อันนี้นี่คือกันล่ะ คิดหยังบ่ออกทอดไข่จบ พี่น้องมีเรื่องอันหนึ่งว่าละก็ได้สิมาเว้าให้ฟัง คนลาวเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนะพี่น้อง เพิ่นก็ไปกินเฝอนะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปสามคนหมู่เพิ่นพากันไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ ไปกินเฝอแล้วก็ เพิ่งไปร้านก๋วยเตี๋ยวอันครั้งแรกเนาะรู้จักอันเขาเจ้าละถาม เขาเจ้าก็มาถามมารับออเดอร์ถามว่า เอาอะไร อืมอาจจะคนหนึ่งก็ว่าเอาเอาเส้น เอาเส้นใหญ่ คนหนึ่งแล้วว่าเอา เอาเส้นเล็ก บัดคนสุดท้ายแหละเอาอะไรถามเอาเส้นกลางมาแทนมีอยู่พี่น้องเส้นกลาง เพิ่นจักสิสั่งจังไดเพราะว่าเห็นกับเจ้าสั่งเส้นเล็กเส้นใหญ่ไปแล้วอันนี้ก็เอาเส้นกลาง อันพ่อค้าก็ไม่มีนะเส้นกลางแล้วพากันหัว สั่งจังไดล่ะพอที่มันที่เหลียวเบิ่งหน้ากันเอ้า ก็เจ้าก็คิดก็เจ้าก็เข้าใจว่ามีทุกเส้นน่ะนะเพราะว่าเนาะก็คือว่าแล้วคนบ้านนอกก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ไทยว่ามันก็บ่ฮู้จักกันสิสั่งเห็นหมู่สั่งกันแล้วเอ้า เส้นเล็กเส้นใหญ่กูก็เส้นกลางแล้วว่ามันสิว่านะ <laughs> มันบ่มีเด้ซั่นน่ะบัดนี้มีแต่เล็กกับใหญ่เนาะ เส้นหมี่เส้นหยังก็ว่าไปนะพี่น้อง อันนี้แหละเป็นเรื่องตลกแหละคนบ้านนอกเข้ากรุง <laughs> ทอดให้เพิ่นกรอบๆนะพี่น้อง เพราะเพิ่นมีหมูพร้อมเนาะเราต้องใช้เวลาทอด พี่น้อง แล้วล่ะตักขึ้นพักไว้ ไปไปตำมักแตงเฮาบัดนี้เหี่ยมห้อย พี่น้องมาฟักมักแตงเด้อบัดนี้เด้อ ฟักทั้งเปลือกคือเก่าล่ะตามสไตล์เฮานี่ล่ะ เอาฟง ทอนโคลเคล เออ ฟันมือบ่เข้าหนังเหนียวเนี่ย <laughs> หนังจะบ่เหนียวดอกมีดจะบ่เข้า <laughs> หูดี เอ็ดอันฟันอันมือเจ้าของว่าโอ้หนังเหนียวว่าซั่น คันหนังบ่เหนียวนี่เข้าแท้ๆพุ่นเด้ว่า หนังเหนียวหนังเอ้ยหยังเด้มีดก็บ่ฝนวะ พี่น้องมาตำมักแตงแล้วบัดนี้ เมนูสุดท้ายเฮา สมุน องครักษ์คลักองครักษ์ องครักษ์ขาโอ้ยเนาะ เริ่มสิเป็น พ่อเฒ่าลิ้นพันกันแล้วค่อยเชื่อ เว้าหยังก็เว้าบ่ถูก อารักขาดีว่าสิเว้าแบบนั้นล่ะอารักคลักคลักอยู่ ใส่แป้งนัวลงไป ตำมัน โอ้ยมักเผ็ดอันนี้ ฟงดีแท้ โพดโพ มา ใส่มะเขือเล่นเฮา บ่เข้าแท้ๆมีดอันนี้ เอา มะนาวแล้วก็ ปลาแดก ลืมใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลดีละ แต่ว่าแซ่บอยู่ดีล่ะ ใส่ก็ได้ดอก ตำเลย โอ้ยน้ำลายแตก อืม บ่ใส่น้ำตาลก็แซ่บใส่ ปลาแดกจักหน่อยจาง เพราะว่า มักแตงเพิ่นหวานอยู่แล้ว <laughs> ขี้คร้านไปเอาน้ำตาล เคิกละ ใส่ก็ได้ดอกจั่งบ่ตุ้ย เอาซีมอีกก่อนเนาะ อืม รสจะเป็นแตน แซ่บละ พอ ตักเลยพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันบัดนี้ เรียบร้อยแล้ว จวด บู๊ยแสบขาแล้วเนาะ อันตำมักแตง นี่ผักคะเราก็เอามากินกับได้ กินมันก่อนนะ <laughs> มาแต่ อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย เด้อมากินกับกันพี่น้อง อืมเรียบร้อยแล้ว มามาบัดนี้ เหี่ยมห้อย พี่น้องเรียบร้อยแล้วมาเด้อมากินนำกัน ให้กับทอดให้มันแบบ กรอบๆเนี่ย <laughs> เพียวมากินกรอบๆนะอะไรอำลาพาจากนี่พี่น้องขอขอบคุณขอขอบใจเอ้ยอ้ายทุกคนหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาวเพียวได้พี่น้องเด้อไฟมากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้สาวเพียวให้คลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อมันไผเข้ามาใหม่ก็ฝากเด้อพี่น้องฝากช่องน้อยๆบ้านๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี